ญิ๋งญิ๋ง ช็อก เห็นภาพหลุดตูมตามจูบลูกน้ำ เฮิร์ตหนักอยู่คนเดียวไม่ได้ ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องครับสำหรับประเด็นความรักของหนุ่มตูมตาม ยุทธนา ที่ถูกโซเชียลครับตามขุดตามแฉว่าแอบกิ๊กกับนางงามลาวลูกน้ำธิดารัตน์ เจ้าของมงกุฎมิสลาว สองพันสิบเอ็ด ที่ทำงานร่วมกันในขณะที่ยังเป็นแฟนกับญิ๋งญิ๋ง ศรุชา ที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีและยังมีภาพหลุดใกล้ชิดระหว่างหนุ่มตูมตามกับสาวลูกน้ำออกมาบนโซเชียลจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักครับ ล่าสุดครับ ญิ๋งญิ๋งได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการให้เราได้ฟังกันครับ พิธีกรครับเริ่มถามเกี่ยวกับสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ญิ๋งญิ๋งบอกว่าก็ดีขึ้นค่ะไม่ไหวก็ต้องไหว ตอนที่คบกันสามปีนี่วางแผนกันถึงขั้นไหน ก็เริ่มมองถึงอนาคตว่าจะเป็นยังไง ระหว่างทางที่คบกันมีปัญหาหรือมีแววที่จะเลิกกันบ้างไหม ไม่มีค่ะแต่ระหว่างทางมันไม่มีคู่ไหนที่จะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีงอนกันบ้างทะเลาะกันบ้างแต่ทุกครั้งมันก็ผ่านมาได้ เคยไหมในสามปีที่มีในลักษณะแบบนี้หรือนี่เป็นครั้งแรก หมายถึงทะเลาะกันแรงๆเหรอก่อนหน้านี้ก็มีแต่ว่ามันผ่านมาได้ถามว่าครั้งนั้นมีมือที่สามเหมือนครั้งนี้ไหมก็ตามที่หนูพูดไปแล้วมันยังไม่ทันได้เริ่มแต่เราเห็นก่อนแต่คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กมันผ่านไปได้ โอเคคนรักกันมันต้องให้อภัยซึ่งกันและกันทริปล่าสุดก่อนที่จะเลิกกันไปทริปนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ก็ปกติเลยก็วางไว้นานแล้วมีเพื่อนนักแสดงด้วยกันไป ห้าหก คน ก่อนที่เขาจะส่งข้อความมาบอกเลิกมันมีอะไรละแคะระคายบ้าง ญิ๋งญิ๋งบอกว่าอย่างที่บอกว่าหนูไปเห็นเขาคุยไลน์ปกติเราไม่เช็คโทรศัพท์กันแต่วันนั้นหยิบมาก็เห็นพอดีแต่ขอไม่ลง detail ดีกว่าตอนนั้นมันชามากกว่าค่ะ ถามว่าความรู้สึกมันเลยไหมก็ไม่ค่ะหนูก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าไม่มีอะไร อย่างที่หนูให้ข่าวไปหนูก็บอกว่าโอเคหนูจะเชื่อหนูให้เกียรติพี่ หลังจากนั้นนานไหมกว่าที่เขาจะส่งข้อความมาบอกเลิกกับเรา ญิ๋งญิ๋งบอกว่าก็เห็นวันนั้นเขาก็ส่งข้อความมาเลย ปกติระหว่างคู่เรามันมีความหึงกันไหม เป็นเรื่องงานไม่เคยเลยค่ะต้องบอกก่อนว่าตลอดที่ผ่านมาการลง ไอ จี โปรโมทละครทุกคนเข้าใจว่าพี่ตามทำ แต่ไม่ใช่หนูเป็นคนลงลงคู่กับนางเอกหนูก็เป็นคนลงให้เพราะเรื่องงานหนูเข้าใจเราก็มีลงบ้างเราเข้าใจ วันนี้ที่สังเกตพอถามเรื่องไลน์มันยังกรุ่นๆอยู่แสดงว่าตอนนั้นมันเจ็บมาก ค่ะ ความรู้สึกที่ได้อ่านไลน์จากตูมตามพิธีกรถามครับ ญิ๋งญิ๋งบอกว่าตอนนั้นก็งงค่ะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราเพราะก่อนหน้านี้มันดีมาตลอด หนูร้องไห้ไหมหลังจากอ่านข้อความ หนูเชื่อว่าทุกคนเห็นก็ต้องมีช็อกในกรณีของหนูหนักที่สุดแล้ว เห็นบอกว่าหนูไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เลย อยู่คนเดียวไม่ได้ก็ต้องอยู่กับเพื่อน นอนคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเหมือนมันคิดถึง มันมีแบบอะไรคาใจเยอะแยะไปหมด มันจับมือผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ เห็นบอกว่าที่เสียใจหนัก เห็นบอกว่าเราทั้งคู่วางอนาคตร่วมกันไว้แล้ว แต่อยู่ดีๆมันก็แตกสลายไป ก็อย่างที่พี่ตามให้สัมภาษณ์ไป มันคบกันมามันก็ต้องมีวางอนาคต เริ่มมองไกลขึ้น เราก็เลยเสียใจที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น จากวันที่ได้รับข้อความจนถึงตอนนี้ความแข็งแรงในใจญิ๋งญิ๋งมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ มันตอบไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนูต้องทำตัวเองให้แข็งแรงขึ้น เพราะไม่ใช่แค่เรา มันมีคนรอบข้างเราอีก ยังรอการกลับมาของเขาไหม มีความหวังกับตรงนี้ไหม หนูว่าให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแข็งแรง ตอนนี้ยังรักเขาอยู่ไหม พิธีกรถามครับ ญิ๋งญิ๋งเธอบอกว่าหนูว่าให้เป็นความรู้สึกลึกๆของหนูดีกว่า แต่ถามว่ามันมีความรู้สึกดีให้กันไหม มันก็ไม่ใช่ระยะเวลาสองเดือนที่คบกัน มันก็ต้องมีอยู่แล้ว ก็ยังรู้สึกดีและยังปรารถนาดีต่อเขาอยู่แล้ว น้ำหนักลดลงไปกี่กิโล ญิ๋งญิ๋งเธอบอกว่าหกกิโล ล่าสุดก็มีเรื่องมาตอกย้ำอีกที่ไม่ใช่นางงามลาว แต่ชาวเน็ตโยงไปถึงนักแสดง เอ เอฟ อันนี้ทราบข่าวหรือยัง ไม่ทราบข่าวไม่รู้จริงๆ ตูมตามออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงเรา ได้ดูเขาไหม ได้ดูค่ะมันหลายความรู้สึก ทั้งยังคิดถึงไม่เข้าใจ มันหลายความรู้สึกจริงๆ เห็นภาพหลุดล่าสุดแล้วช็อกไหม มันช็อกค่ะ แต่โชคดีที่ไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับปุ๊กลุกพี่เอส เขาก็ดึงสติเรากลับมา มีคนคอยให้กำลังใจเราเยอะไหม ญิ๋งญิ๋งบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ นอกจากคนรอบข้าง ครอบครัวเรา มันก็ได้กำลังใจจากตรงนี้ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเธอครับ ญิ๋งญิ๋ง ศรุชา อดีตแฟนสาวของหนุ่มตูมตามยุทธนาครับ หรือตูมตามเดอะสตาร์ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่จะทำให้คุณไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตของวงการบันเทิงครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมสร้างความคิดเห็นกันครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ